สบายดี สบายดีท่านผู้ชม FC ทุกๆ ท่านเนาะ อันนี้แลงนี่เฮาก็พามาเบิ่งนาแปลงข้าวเนาะท่านผู้ชม เป็นข้าวนาดำเด้อท่านผู้ชมเอ้ย หลังจากที่เฮาปรับเนาะ ปรับพื้นที่แล้วก็ปรับพื้นที่ให้เสมอพื้นที่ล่างเนาะ ปรับดินให้เสมอแล้วก็ใช้วิธีดำนาเอาเนาะ บ่ได้หว่านเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นบ่ ฮวงข้าวเนาะ ฮวงข้าวงามๆ กำลังสิแก่เต็มที่แหละ ภายในเดือนนี้ก็คงสิได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นแปลงนาดำทั้งหมดเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นท่งนา บริเวณท่งนานี่เนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวนาหว่านเนาะ แต่ว่าของเฮาสิเป็นแปลงข้าวนาดำทั้งหมดเนาะ เห็นบ่ท่านผู้ชม บรรยากาศนี่ข้าวนี่ก็ชาวนาก็ดีใจตอนนี้แหละท่านผู้ชม ยามข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่แหละ อันนี้ก็มันขึ้นกับอยู่พ่อค้าคนกลางเนาะ เขาสิซื้อจักกิโลจักบาทเนาะ เต็มที่บ่เกิน 10 บาท อยู่พอปานนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดนาขายข้าวให้เขาเนาะ ถ้าเว้าความตรงๆ แล้วก็เกษตรกรก็เสียเปรียบเขาทุกอย่างนั่นแหละ เพราะว่าบ่ขายเขาก็จักสิไปขายไสว่าซั่น จะมาแปรรูปเป็นแนวอื่นก็บ่เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าชาวนาก็บ่มีความรู้ บ่มีประสบการณ์ ขาดเงินทุนอิหยังแหน่ต่างๆ แหละท่านผู้ชม อย่าว่าไอ้ ธ.ก.ส. นี่มันซอยเหลือนี่ จักมันซอยแนวใดดอก มันก็อ้างแต่ว่าซอยแหละ ซอยหยังก็ซอยให้เป็นหนี้เป็นสินอยู่พอปานนั้นน่ะ กู้เงินมันก็คิดดอกเบี้ยเฮาเต็มที่คือเก่านั่นแหละ บ่มีมันก็ไล่ทวงคือเก่า อันนี้เป็นภาพที่บ่ควรจะเกิดขึ้นกับสังคมไทยของเกษตรกร บ่ว่าสิเป็นภาคใดเนาะ การว่าธนาคารเกษตรที่ว่าซอยเหลือประชาชนนี่มันต้องซอยอีหลีท่านผู้ชม บ่แม่นว่าซอยแต่ไอ้คำเว้ากับไอ้ภาพโปรโมชั่นสวยหรู แต่ว่าการซอยนี่ตามหลักความจริงนี่มันก็บ่ได้ซอยหยังเฮากะด้อกะเดี้ยดอก มันก็ส่ำว่าเอาใบนาเฮาไปยึดไว้ก็ให้เฮาใช้หนี้ใช้ดอกกับมันนี่แหละ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวมันก็ไล่เอา ไล่เอาดอกเบี้ยดอกหยังคือเก่ามันนั่นแหละท่านผู้ชม ก็เอาใบนา ใบไฮ่ใบนาไปไว้ บางคนก็เป็นเจ้าหน้าที่ออกมาทวงหนี้ ถามนั่นถามนี่ อ้างแต่ว่าปรับโครงสร้าง โครงสร้างโคตรพ่อโคตรแม่มันหยัง ท่านผู้ชม เว้าซื่อ คือโตเฮานี่ก็ถืกผู้หนึ่งนี่แหละ ในความคิดของเฮานี่เนาะ ก็บ่มักพฤติกรรมจั่งซี้ การว่าซอยเหลือนี่มันต้องซอยอีหลี มันบ่แม่นว่าซอยแต่ไอ้ พวกโบรชัวร์ พวกไอ้คำเว้าคำจา ไปอบรมไปกล่อมพวกไทบ้าน ให้จั่งซั้นจั่งซี้ แต่ในหลักการปฏิบัติการซอยเหลือนี่มันบ่ได้ซอยอีหลีดอกท่านผู้ชม อันนี้นี่ขอเว้าแบบตรงๆ อะ จากประสบการณ์จริงเนาะ บ่มีมันก็ไล่เบี้ยออกหนังสือข่มขู่เฮาอีกต่างหากพู้นแหละท่านผู้ชม ถามว่าย้านแม่มันบ่ บ่ได้ไปย้านมัน ท้ามันมายึดทรัพย์สินเลยพู้นแหละ อันนี้ก็คือเฮาเว้าเอาหลักความเป็นจริงเนาะ การที่ว่ามันเป็นธนาคารไอ้ซอยเหลือเกษตรกรนี่มันซอยแท้อยู่บ่ มันบ่ได้ซอยแท้ดอกท่านผู้ชม มันมีแต่อ้าง อ้างอันนั้นอ้างอันนี้ ทั้งที่มันเป็นธนาคารของรัฐบาลนี่มันก็ควรจะซอยเหลือประชาชนเกษตรกรอีหลี บ่แม่นซอยแต่คำเว้าคำจาคำพูดมันแบบว่าแบบหมาๆ เนี่ยนะ บางคนก็เว้าพูดจาบ่หมาบ่แดกนั่นแหละท่านผู้ชม ยิ่งไทบ้านบ่ค่อยมีความรู้เรื่องกฎหมายเรื่องฮู้อิหยังเนาะ มันก็ปรับหนี้ปรับสินเฮาอยู่พอปานนั้นแหละ อันนี้ฝากให้คิดเนาะท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่เป็นเกษตรกรนี่เป็นลูกหนี้ของ ธ.ก.ส. นี่ อย่าสิไปตื่น อย่าไปตกใจกับมันเด้อ คำขู่คำเว้าของมันนี่ ท้าให้มันยึดเลย มันมีปัญญายึดให้มันยึด ถ้ามันสิยึดเนี่ยนะท่านผู้ชม เฮาบ่แม่นว่าเป็นเบี้ยล่างมันตลอดไป เพราะว่าธนาคารนี่มันของรัฐบาล รัฐบาลต้องซอยเหลือประชาชนตามหลักอยู่แล้ว มันบ่แม่นว่ารีดไถขูดรีด ส่งเจ้าหน้าที่ของมันเนี่ยมาอ้างแต่ปรับโครงสร้างหนี้ โครงสร้างหนี้โคตรพ่อโคตรแม่มันบ่ เป็นหนี้อยู่ กู้หนี้มา 100,000 ดอก 30,000 บาท 3 ปี เสร็จแล้วมันก็บอกว่าเป็นหนี้อยู่ 900,000 900,000 โคตรพ่อโคตรแม่มันบ่ท่านผู้ชม ว่าท้าให้มันยึดเลย เพราะว่านิสัยพฤติกรรมพวกขี้ข้าหมู่นี่มันกะคอร์รัปชันอยู่ในไอ้กลุ่มในก้อนมันคือกันนั่นแหละท่านผู้ชม เฮานี่เป็นประชาชนนี่ควรรู้ทันของมันเด้อ อย่าไปโง่ต่อมัน อย่าไปอันนี้ต่อมัน พวกนี้มันก็เฮ็ดแดกเฮ็ดกินของพวกมันอยู่ในกลุ่มในก้อนของมันนี่แหละท่านผู้ชม อย่าไปโง่กับมัน อย่าสิไปเชื่อคำเว้าคำจามันตามความบ่แม่นความเป็นจริง เป็นหลักเป็นแหล่งอะนะ ส่วนมากมันก็เฮ็ดอยากเฮ็ดกินคอร์รัปชันของมันในกลุ่มในก้อนของมันนี่แหละ แต่มันซอยเหลือประชาชนอีหลีเนี่ยบ่ มันบ่ต้องออกหนังสือมาข่มขู่ประชาชนไปสุ่มสี่สุ่มห้าจั่งซั้นดอกท่านผู้ชม เกษตรกรมันเสียเปรียบมันทุกอย่างนั่นแหละ เงินก็บ่แม่นเงินมัน เงินรัฐบาล แต่ว่าไอ้เจ้าที่บ้วนนี่มันก็สิคอร์รัปชันอยู่ในกลุ่มมัน หาวิธีจั่งซั้นจั่งซี้ มันมีช่องทางกิน บ่เห็นบ่ ไอ้คือยังจำนำข้าวเนี่ย มันก็ไปสร้างเรื่องไป ปรับไอ้ตัวเลขจั่งซั้นจั่งซี้ เห็นบ่บัญชีที่ว่าเจ้าที่ ธ.ก.ส. คนนั้นที่ออกมายื่นเรื่องหั้นนะ ที่ว่ามันบ่แม่นความจริงเนี่ย เขารับบ่ได้เนาะ เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันขององค์กร ของหน่วยงานที่เขาเฮ็ดอยู่ต้องลาออก ถูกฟ้องถูกหยังเขาก็บ่ได้ย้าน เขาก็ไปฟ้อง ให้เพื่อไทยดำเนินการซอยเหลือเขาในด้านทางกฎหมายจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้ก็ฝากเตือนไอ้พ่อแม่ประชาชนไว้ ก็ให้พิจารณาดีๆ เนาะ บ่แม่นว่าไปเชื่อมันเว้า มันเว้าจั่งใดมันก็เว้าไปได้หมดทุกอย่างแหละ เพราะว่ามันคือว่ามันอยู่เหนือประชาชน ประชาชนนี่ ป.4 ป.5 บางคนบ่ได้เรียนฮอดหนังสือ ป.4 เต็มที่จั่งซั้น ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ สำหรับคนที่เรียนหนังสือนี่ก็มีความรู้ ก็ควรปรึกษาให้คำแนะนำพวกชาวบงชาวบ้านนำ จั่งซี้เฮาก็สิขอฝากคลิปไว้เพียงส่ำนี่แหละท่านผู้ชม ก็ฝากไอ้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรทุกๆ ท่านน่ะ ที่มีหนี้มีสินกับมัน ถ้าบ่เป็นหนี้ได้ก็อย่าเป็น อย่าพยายามเป็นกับมัน เป็นไสก็บ่ต้องเป็นล่ะ ถึงมีน้อยเฮาก็ใช้น้อย บ่แม่นว่าไปกู้เงินมันมา มาซื้ออิหยัง ซื้อรถซื้อหยังขี่จั่งซั้นจั่งซี้ ซื้อตู้เย็นพัดลมของบ่จำเป็น ที่ว่านั่นมักหรูหรานี่ มันก็เป็นหนี้เป็นสินของมัน มื้อหนึ่งก็บ่ไหวมันก็ยึดไฮ่ยึดนาขายทอดตลาด อันนี้เป็นเรื่องจริงเด้อ จะฝากท่านผู้ชมไว้เนาะ ก็จั่งใดก็สิกู้สิหยังมาก็ต้องคิดพิจารณาว่าเฮาสิเอามาเฮ็ดมาสร้างแนวใด ก่อนสิกู้ ก่อนที่ตัดสินใจเข้ามาเฮ็ดเนาะ ว่าเฮาสามารถผ่อนได้บ่ แม่นว่าบ่กู้เงินมันมา โอ้ย เอาเต็มที่เต็ม มันก็มีทางเดียวคือว่ามันส่งบ่ไหวบ่เต็มที่ มันก็ยึดไฮ่ยึดนาคือเก่านั่นแหละ มันก็เอาไปขายทอดตลาด ถ้าเฮาบ่ไหวอีหลีมันก็จะเป็นจั่งซั้น การที่รัฐบาลชุดนี้เข้ามา มาพักหนี้ 3 ปี 3 ปีให้นี่ ทั้งต้นทั้งดอกนี่ก็ถือว่าเป็นความดีงามของรัฐบาลที่เขาได้หาเสียงไว้เนาะ อันนี้เฮาก็เห็นด้วย เพราะว่าเป็นหยังที่ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมานี่ ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ สภาพคล่องนี่ก็มีปัญหาพอสมควร ต้องเว้าให้ไอ้พ่อแม่ประชาชนเนี่ย ที่ผู้ที่เขามารับชมติดตามเนาะ เข้าใจเรื่องพวกนี้ แต่ว่าการพักหนี้ก็มีระยะพร้อมเด้ท่านผู้ชม บ่แม่นว่ามันสิพักหนี้ตลอดไปไอ้ทั้งประเทศ มันก็พักเฉพาะเงินที่ว่ากู้เงินมันบ่เกิน 100,000 บาทเท่านั้นแหละ อันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมให้คิดก่อนพิจารณา ก่อนจะไปกู้เงินเขามา มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ควรพิจารณาว่าเอามาทำประโยชน์แล้วมันงอกมันเงยได้บ่ จั่งนี้เฮาก็ขอฝากไว้เนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบเพียงส่ำนี้แหละเนาะ ก็บางคำบางคำพูดอาจจะพูดจาบ่ม่วน บ่ดีเนาะ ก็ขอโทษขออภัยมานำ เพราะว่าเฮาก็ติดค้างเรื่องกับพวกเจ้าหน้าที่ม่วนนี่อยู่คือกันเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กระจายไปให้พ่อแม่ประชาชนรับทราบนำเนาะ หม่องนี้เนาะ ก็ฝากขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะท่านผู้ชม